ดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าอาจไม่ต้องเสริมแบ็คขวาแล้ว เพราะฟอร์มอันร้อนแรงของอับดุคอดีร์ คูซานอฟ แนวรับดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานกำลังทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องทบทวนแผนการเสริมทัพใหม่อีกครั้ง รายงานจากสกายสปอร์ตระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ชะลอแผนการคว้าตัวแบ็คขวารายใหม่ออกไปแบบไม่มีกำหนด หลังจากคูซานอฟโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายในช่วงที่ผ่านมา แม้ตำแหน่งถนัดของเจ้าตัวจะเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่เป๊ปกลับมอบหมายหน้าที่ใหม่ให้ลงเล่นทางฝั่งขวา ในเกมใหญ่ทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นาโปลี และอาร์เซนอล และผลที่ออกมาก็เรียกได้ว่าเป๊ปเลือกไม่ผิด คูซานอฟเล่นได้อย่างนิ่งเกินวัย ยี่สิบ ปี ตัดบอลแม่น วิ่งซ้อนเร็ว และอ่านเกมขาด จนแฟนบอลซิตี้หลายคนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่อาจเป็นคำตอบใหม่ของตำแหน่งแบ็คขวาเรือใบ โชคร้ายหน่อยตรงที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในเกมกับอาร์เซนอลทำให้ต้องพักไปช่วงหนึ่ง และเป๊ปต้องขยับมาเทอุสนูเนส ลงมาช่วยแก้ขัดแทนในระหว่างนั้น แต่ข่าวดีคือรายงานล่าสุดระบุว่าคูซานอฟจะกลับมาซ้อมและพร้อมลงสนามได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนจะหาตัวแทนของคลายวอลเกอร์ที่ย้ายออกจากทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยตกเป็นข่าวกับแบ็คขวาหลายราย ทั้งในยุโรปและอเมริกาใต้ หนึ่งในนั้นคือเวสลีย์ดาวรุ่งชาวบราซิล แต่สุดท้ายเป๊ปก็เลือกจะไม่เซ็นใครเพิ่ม และให้โอกาสดาวรุ่งจากระบบทีมแทน ซึ่งดูเหมือนว่าการตัดสินใจครั้งนั้น จะกลายเป็นหมากที่ถูกต้องสุดๆ ด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง และวินัยในเกมรับของคูซานอฟ แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจไม่จำเป็นต้องรีบเสริมแบ็คขวาอีกต่อไป อย่างน้อยจนกว่าจะถึงตลาดซื้อขายซัมเมอร์หน้า และถ้าเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ยังรักษามาตรฐานได้แบบนี้ต่อเนื่อง ไม่แน่ว่าเขาอาจกลายเป็นขุมกำลังใหม่ ที่เติบโตขึ้นมาแทนที่คลายวอลเกอร์อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วคุณล่ะ คิดว่าคูซานอฟจะขึ้นเป็นตัวหลักของซิตี้ได้จริงไหม แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ